ยาวยาวอีกคือเก่านะครับ สวัสดีพี่น้อง
โอ้
ป้องไป
การอยู่เด้อ
<laughs>
การถึงไม่บ่นะ
ผมทั้งเขาไม่หัวน้ำขาวอลัด
แม่นวะ
ก็มันงามนะ
หัวน้ำขาวอลัดขาวงามอลัดเบิ่งรถฝรั่ง
อืมเบิ่งแล้วมันบ่
บ่ได้เบิ่งแต่ว่าตามประสบการณ์ทางในสิขาวกว่าหมู่ เพราะว่าผึ่งเขาที่หลังขึ้น
อ๋อเพิ่งเขาน้ำหลังหมูเพิ่นว่ามันงามเนาะก็ลองมาท่านเพราะมันงาม
แม่นคือออกออกที่หลังงูกับงามก็งูหั่นน่ะ
ก็จากคลิปเก่านะครับมาต่อเป็นคลิปใหม่นะครับ มันเทียละกล้องละกล้องไปครับ ผมว่ามันยาวก็ได้เอาเทียละกล้องไป เอาไอ้ชิ้นพี่น้องเบิ่งไอ้ชิ้นแต่ละกล้อง อยู่ตำแหน่งใด อยู่แบบใดเอาแบบใด เอานางพญาเขาแบบใดปล่อยนางพญามือใดอธิบายให้ฟังนะครับ
นี่ผมถือมา
มีดเอ ชุดเก่าชุดเดิมครับเอามือเดียวกันนะครับเป็นไลฟ์คลิปซื่อ เสื้อผ้ากับชุดเก่าเนี่ยครับ <laughs> เพราะว่า เอาต่อกันเลยลุยเลย เบิดย่ำสิเอาแล้วก็ต้องเอาให้มันแล้ว ครับเอาให้มันเสร็จเรียบร้อยภายใน เดือนนี้นะครับ พฤษภานะครับ ประธานโจก็มาเอาซอยทุกกองทุกกอง ครับผมนี่ของอีสานก็เป็นผู้ไทยกับภาคไปสิเลยครับว่าดู ปากดูย้อนอยากให้พี่น้องเฮ็ดน้ำได้นะครับ เลี้ยงผึ้งเลี้ยงผึ้ง
ซอยกันครับมันจะบ่ทัน
ครับ พี่น้องก็ทักมาได้ทักมาถามประธานนะครับเรื่องใดปรึกษากันนะครับเหมือนพี่น้องเคยทักมานะครับ จับเขาคุยกันได้นะครับ เหมือนพี่เหมือนน้อง โอ้งามขาวจันพันคือเราวายดีเนาะ ลองประธานเราว่ากองนี้มันขาวแม่นเดีย มันเข้าไหม กองนี้เข้าประมาณบ่เกินสองเดือนมั้งเนี่ย งาม กับเพิงร่องประท่านเขาเลยครับ เพิง ร่องยุ่ง ร่องประธานพึ่งพงเนี่ย ของสหกรณ์ งามครับงาม มาเบิ่งว่านางพญาที่อยู่จุดใด ครับเวลาเอามากับสมกเป้ากับเหมือนเดิมนะ เอาเอาไม่ซิมอีกแล้ว
ซิมไหมครับซิมซิม
ไม่ซิมดูเถอะเนาะบ่เนาะมันสิบ่ นั่นบ่เนาะเว้ยเนาะมันสิบ่คึกคักกว่าบ่เนาะ
โอ้ตอนบ่ปานใดโอ้ช้ำปะโทปะโท
ป๊าดตัว
ให้ก็ปาดบักนัด
ไม่กินหลายแต่บัดนี้
ซิมซิมเลยซิมเลย
ซิมเลยซิมเลยเนาะ
ซิมให้พี่น้องฟังมีแม่ด้วยอยู่ข้างใต้นะ
แม่นบ่ โอ้มันสิตอดลิ้นได้เนี่ยเนาะ อืม โอ้ แซ่บแซ่บ
ยังไง
โอ้หวานครับหวานเย็นจ่อยๆ
พี่น้องอยากซิมกับมาเด้อครับเด้อ
โอ้หวานเย็นในกล่องมันอยู่ห่ม อากาศค่ำเนี่ยเนาะ
ซิมสดๆ
หวานเย็นดีดี
งามบ่
งามครับโอ้หวานหวานสุ่มคอนี่ กินทุกหั่งกินทุกกล่องได้ประทานปาดให้ซิมทุกกล่อง หวาน ทักมาได้ครับพี่น้องจะได้ สดสด
เออม่อน
ครับ เก็บเอาเขาหากรไว้ทะ อยากได้ก็สั่งมาสั่งมานะครับ
โอ้จนตายสองตัว
เนี่ยตอดบ่
เดี๋ยวนี้
โอ้ย
บ่ให้เว้าเรื่องตอดกันยังวะ
<laughs>
เขาป้าบ่ให้เว้าหาเคเออลงน้ำบ่ให้เว้าหาแข
แล้วก็บ่ให้กินบ่ให้ชิมน้ำ
เขาป้าบ่ให้เว้าเรื่องเสือ
เออมาเอาผึ้งบ่ให้ว่าตอดบ่
อืมมาเพิ่งบ่บ่ว่าตอด ว่าจะได้ไปเส้นลุ่ม
อืม เออได้เส้นลุ่มสิได้ได้ขีดเส้นลุ่ม
อืม
แล้วก็บ่ให้ชิม
<laughs> บ่ให้ซิให้กินซื่อ
<laughs> กินซื่อๆ
โอ้กินได้แล้ว บ่ไหวแล้วแบบนี้แม่บ้านสิด่า
ที่ว่าอันน่ะว่าตะกี้คือเป็นความดันมาความดันหายไปไสที่ว่าเด้อน่ะชิมดูดู
ปาดลูกออกก่อนปาดลูก
แต่ว่า แต่ว่าก็แม่นอีหลีแก้ความดันได้เด้อ พวกน้ำผึ้งเนี่ย จริงเด้อ พวกเป็นไอนะครับเป็นหวัดเป็นไอเจ็บคอเนี่ย ใส่ไปเลยครับน้ำผึ้งซ้อนหนึ่งกับบักเน่าเนี่ยครับเครื่องหน่วยเนี่ยโอ้ยสุดยอดครับ
แซ่บมันบ่
แซ่บหลายแล้วก็ขับเสมหะได้ดีแก้ไออ่ะสุดยอดเลยอันนี้แม่นอีหลี
รอด รอดนะ
ตอนที่มันจบไปหน่อย
บ่หลอดใส่ไปเลยดิ
หลอดนางพญามารอ
หลอดใส่ไปบางทีในห้างบางทีเนี่ย
มันต้องมีหลอดถ้าบ่มีหลอดก็ปล่อยนางพญาให้เขาลอยนวลเลยไปเขากล้องไม่
ใส่ถุงส่งรถเนี่ย
<laughs>
จะขายแม่ละห้าร้อยบ่
นางพญาขายแม่ไปซื้อบ่ได้เลยครับมันต้องไปทั้งกองไปทั้งกองก็บ่ได้ครับเดินทางไกลบ่ได้พี่น้อง ก็มีพี่น้องคอมเมนต์มานะครับครับว่าอยากได้ผึ้งส่งไปทั้งกองได้บ่นางพญากับผึ้ง
นี่เด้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 นางพญาน
เห็นแล้วบ่
ไปตอนนี้
เจอแล้วครับเอ้ยประธาน เป็นผู้เอารองประธานเห็นอีกแล้วบ่เนี่ย
สายตา
สายตา
สายตาอ่านกินตัว
บ่บ่ปาก
พิฆาตนั่น
ใหญ่ๆครับทั้งใหญ่ทั้ง
เสือ
นั่นนั่นนี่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 
ดำเห็นบ่น่ะ
บ่ปาก
นี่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 นั่นนั่นนั่น
อ้วนๆครับตัวใหญ่อ้วนเบิ่งได้ดีครับนี่นี่นี่
บ่ปากเสือเห็นแล้วล่ะ
เนี่ยเนี่ย เห็นแล้วบ่ปากเสียจับเลย
ครับก็ได้อีกแล้ว
บ่ทัน
บ่ทันเข้าไปหันแล้ว
อ่า
เดี๋ยวปิ้นออกมา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็น
เย็นเย็น
ยังไงก็เป็นของเราแต่จะไปปาดข้อนางพญาขาดไปเลย
เมื่อกี้ว่าปากปีกเลยจ้ะ
ตัดถึก ตัดถึกปีนะพญาขาดบ่ดีนะ นั่นดินั่นดิ
โอ้ย
โอเคโอเค ไม่ต้องลอยนวลเธอต้องเข้าหลอดทีนี้นะ จะนำเธอไปเลี้ยงไว้ท่าน <laughs> โอ้มวนหลายพี่น้องจับผึ้งเนี่ย
ดี
มวนตอนจับนางพญานะครับ
ว่างหมดว่างหมด
มันท้าทายดีครับเอาหลอดเข้าไปไว้แล้วครับพี่น้อง
นางพญาตับแตกตายระบาด
เขาไปรอในกล่องเดิมเดี๋ยวเขาก็ลั่งเข้าไปแล้วนะผึ้งงั้น นางพญาอยู่ใส่กับไปอยู่หันละแม่กันเนี่ย ครับเบิ่งไปน้ำกัน กินน้ำหวานไปน้ำกันครับ แต่เพิ่นเฮ็ดคลิปกินเพิ่นก็กินไปเรื่อยๆแล้วกินลาบกินก้อยนะครับ อันนี้ก็เอาผึ้งกับปาดไปเรื่อยๆกันแล้ว
กินข้าวโค้งนี่ละเพิ่งข้าวโค้งนะครับ
<laughs> จับนางพญา กินผึ้งคาโค้ง
ตัวนี้ลูกหลาย
<laughs> มากินผึ้งคาโค้งนั่นก่อนนะพี่น้องเด้อ บ้านใกล้บ้านไกลก็ได้
จุได้คือกัน
<laughs>
เอาตัวอ่อนจุน้ำผึ้งครับ
เออบีบลงใส่ถ้วยแล้วก็น้ำหวานน่ะ
ปาดเป็นชิ้นชิ้นค่ำอันนี้ขายกิโลละสามร้อยครับ
<laughs> โอ้ได้
กิโลละสามร้อยบาทเฉพาะลูกผึ้ง
เออ ถ้าพอลูกผึ้งกันบ่
ครับ
มีคนสั่งใหญ่บ่
ตั้งขายอยู่ครับ
อืม รองประธานเพิ่นส่งขายเลยครับ
ไอ้ สำหรับ
เพิ่นส่งขายเลย
น้ำผึ้งอุ้ยถ้าจะบอกลงมุมเลยมันเอาลูกขวดน้ำเอาน้ำใส่ลูกเลยมัน
<laughs> เพิ่นได้ขายเรื่อยอีดีครับอันรองประธานนะครับ เพิ่นมีผู้จำหน่ายเพิ่นอยู่บ้าน นะครับ นะครับสวยดีนี่อ่อนๆนี่สีแซ่บหลายนะ เอาใส่กล่องเข้าช่องฟิตนะครับ ใส่กล่อง พลาสติกเข้าแล้วก็เข้าช่องฟิตเลย กรอบครับถึงขั้นนั้นก็กรอบกรอบกินอร่อยดี หวานจิ้มกับน้ำผึ้ง สำหรับลูกผึ้ง
ประธานคือเอิ้นไปเก็บน้ำผึ้งง่ายแท้เลยอย่าโทรไปนะครับเด้ออย่าโทรข้ามจังหวัด <laughs>
<laughs>
มาเก็บน้ำผึ้งให้แน่
อันนี้ก็เอาอยู่แถวแถวเขานี่แหละครับอำเภอใกล้กันใกล้เคียงกันก็ไป ถ้าไกลก็ ขออภัยหลาย <laughs> โอ้น้ำมันแพงเลยครับยุคนี้ เพิ่นจ้างอีดีได้หมอลำคณะใดเป็นแต่จ้างมันก็จ้างไปเด้อ อืมพวกเจ้าหลายปานใดเขาสิจ้างไปนั่นนะ คณะ
อย่าว่าจะขายเดี๋ยวหัวหน้ากู
เออ อันนี้คณะยังตั้งชื่อไป อืมเอาเนาะศิลป์บ่อีหยังก็ว่าไป
มือกล่องงบยอบ
<laughs> มันคณะของออกยอก
คณะตามหานางพญา ตามหานางจุดสุดหนทางคนเดิน
คณะ ตามคณะตามหานางกันวะ
เอาไผ่ไอ้บางทีนะ เอาเอาอีกเหรอ
เอาไม่กินดูเถอะ
โอ้ย
อุ้ยมันสินอนบ่ได้นี่วะ ได้กวน
ขาโค้งเนาะมันคัดเบิ่งแม่เพิ่งเด้อเอาแม่เพิ่งออกเด้อ
โอ้มีแม่ผึ่งตัวแม่มึงเกี่ยวมันเขาลิ้นน้อยตอดลิ้นบ่ไหวบ่ไหวเนี่ย
บางอย่างนี่
เออ กินเพิงข้าโค้งพี่น้องมากินเพิงข้าโค้งน้ำกัน แซ่บๆ
โอ้ยอยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้อเนาะ
<laughs> เออมายามเด้อพยากินข้าโค้งน่ะ ช่วงเดือนห้าเดือนหกเนี่ยมาขันไก่จะมา <laughs> มันเบิดน้ำแล้ว แซ่บครับแซ่บน้ำกันครับแซ่บแซ่บนะครับคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเด้อ กึบเลยบัดเนี่ยอืม
หวาน
อืม
หวานติดปาก
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
อันนี้อันนี้กับกองน้ำเข่าคือเก่าด้วยครับเด้อเนี่ย
ก้อนน้ำเขาบน
ครับ กองน้ำเข่ารุ่นแรกครับเนี่ย
กองประท่านบ่
ครับ
กองประท่านรุ่นแรก
คุณ
รุ่นก่อกำเนิดกองอนุบาล
รุ่นรุ่นก่อตั้งสหกรณ์
สมัยนั้นมันเถอะ
ของรุ่น
มันขังได้รุ่น
สมัยนั้นอืม
กองเปากองละพันมาขายได้รุ่นเอาไปตั้งไว้ใช้กับเขา
คนละ กองเก่าสมัยนั้น นะครับโอเคพี่น้องที่นี่เรียบร้อยครับมาซอยกันกับแบบนี้ครับเร็วๆครับประธานรองประธานซอยกัน ผู้หนึ่งบ่เห็นผู้หนึ่งก็เห็นสำหรับนางพญานะครับตาเพิ่นดีนะครับแบบนี้เข้าไปแล้วครับเพิ่นก็จับนางพญาเข้าไปแล้ว หกมือเจ็ดมือหรือว่าอาทิตย์สองสามอาทิตย์ก็จงเขาปล่อยก็บ่ตายแล้วครับแต่ลืม นะครับปล่อยเวลาได้ก็ปล่อยเลยครับ นางพญานะครับปล่อยได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกพี่บอกน้องให้เข้าใจในการทำกันนะครับเอาไปเลี้ยงกันเองได้ทำกินได้ขายได้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับทุกทุกคนนะครับพี่น้องในไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเฮาทุกคนนะครับสวัสดีครับ